เอา ครั้งแรกครับ เปิดเครื่องได้ล็อกอินอะไรเสร็จ คุกกี้รันก่อนเลย แล้วก็โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ก็ผมเซ็งจริงๆ ต้องไปแก้อะไรอีกอะ เห็นมีเขาบอกว่า Wi-Fi หลุดบ่อย มันคงทั้งเกมด้วยแล้วก็ กับตัวเครื่องใหม่นี้ด้วยมั้ง ต้องเซตอะไรใหม่อีกไหมเนี่ย อ้าว กดไม่ติดเด็กรอโหลดอยู่ครับ เพื่อนเยอะ กดโหลดรายชื่อเพื่อนกัน ASUS ZENFONE สี่จุดห้า นะครับ ก็ รับไปคนละเครื่องกับคุกกี้รันแล้วกัน ว่าทำไมมัน หลักขนาดนี้ สมบัติถูกอยู่ หายยัง อีโว ไม่ได้นะครับ ไม่มีปัญญา กดเพลย์แล้วนะ แต่เสียงดังดีมากครับ ปรับต่ำสุดแล้วก็ยังดังอยู่ กดเพลย์แล้วไม่ค้างอย่างนี้นะครับ อ้าว เด้งไปเลยเว้ย โอเคครับ ลุยกัน โอ้ย มือใหญ่ไป เอาอีกแล้ว อ่ะ อันนี้ไม่ได้ปรับแบบ low spec นะครับ จออาจจะไม่ชัดก็ ช่วยอะไรไม่ได้ครับ อันนี้เป็นที่กล้องแล้ว โทรศัพท์ใหม่แต่กล้องเดิมครับ ให้มาดูว่า ไหทองมัน ออกบ่อยไหม เฮ้ย ตกเหวก็จบเลยครับ ลื่นดีครับ สี่จุดห้า ไม่มีปัญหาอะไร แต่คงยังไม่เข้ามือเลยครับ ก็เพราะเพิ่งได้ลองใช้เอง ไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ เซียนคุกกี้รัน นั่นนะครับ <laughs> ธรรมดาเล่นแต่เวฟเนี่ย ตัว surfboard ตัว surfboard เรา เอ้า สองดอกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ คือมือใหญ่เกิน คือต้องสักห้านิ้วมั้ง ถ้าจะเอามาเล่นเกมนะ เอ๊ะทำไมกดค้างโอเคได้ละ เพียงแค่ไม่คุ้นมือครับไม่ได้เสียอะไร มั้ง ไม่ไม่ชัดก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ถ่ายดิบๆเลย จังหวะเราไม่คุ้นด้วย อย่างที่บอกธรรมดาเล่นแบบเซิร์ฟบอร์ดอย่างเดียวเก็บกล่องเก็บเงินตาละหมื่นพอ อันนี้น่าจะทำคะแนนได้แต่ไม่รู้จะดีกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะชนไปสองแล้ว เอ๊ะไม้สองเอาเอาบังมาทำไมวะไม่ได้หาเงินนี่วะ <laughs> บอกครับไม่เป็นไรถือว่าเป็น ดิบๆนี่ก็ปัญหารุมเร้าอีกแล้วครับ คอมก็การ์ดอะไรมีปัญหาขึ้นจอฟ้า หลังจากที่ไม่ขึ้นมานานมาก น่าจะเกี่ยวกับการ์ดจอแหละ ก็เล่น BlueStacks ไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ดูหนังฟังเพลงไปด้วย เล่นเน็ตแถมอีก เครื่องไม่กระตุกแล้วเหลืออย่างเดียวครับฝีมือ เนี่ยทำไมกดไม่โดนนะ ต้องกดโดนตรงนี้อ่ะ โอ้ลื่นดีครับ ถ้าวัดความลื่นโอเคนะครับผ่าน โอ้โห ชีวิตทั้ง <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับสมบัติแรง เอส เป็นปกติครับ นะครับ ให้อภัยตัวเองครับ นับว่ายังไม่คล่องแล้วกันเพราะไม่คล่องจริงๆแหละ หลังจากนี้ก็โทษอะไรไม่ได้แล้วครับกระตุกกระตุกตกเหวเงี้ย พูดไม่ได้ละ ปัญหาอย่างเดียวตอนนี้ที่รำคาญเสียงครับ ถ้าจะมาเล่นตอน ห้าทุ่มตีหนึ่งแบบเดิมก็ โดนด่าแน่ โดนบุปการีด่าแน่ครับ พูดตรงๆก็ โอ้โหมาต้อนรับกันดีจริง หายเทพเนี่ย สัมผัสการกดโอเคนะครับผมกระโดดโอเค แต่มือเปียกเหงื่อมาก เครื่องจะเน่าไหมเนี่ย ขี้มือติดแน่ คือถ้าเล่นนานๆ เฮ้ยโอ้โหเกือบเอาตัวเองไปทิ้งแล้ว พลาดแล้วครับ บอกกันนะครับว่าทำคะแนนนะครับรอบนี้ไม่ได้ทำเงินเอามาทำไม ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นตาแรกจะเอาลงไม่เอาลงอีกเรื่องนึง นะครับ อย่างน้อยผมก็จะได้ฝึกแบบ คนปกติแล้วครับ คือไม่ต้องมาแบบพะวงเอ้ย จังหวะนี้จะกดติดไหมนะอะไรเงี้ย โอเคครับ ชัดเจนแล้วฝีมือมีแค่นี้ แต่ก็ให้สกอร์สำหรับรอบนี้นะครับ สกอร์สูงสุดน่าจะเยอะกว่านี้ตอนฮอตๆอยู่ เหมือนเดิมครับ อะไรอ่ะ อ๋อย้ายเครื่องมานับใหม่ครับ friend pass ใหม่ ต้อนรับเราด้วย โอเคครับขอบคุณมาก Zenfone สี่จุดห้า สีเหลืองทอง work ครับกลับหัวได้ด้วย แต่คนมือใหญ่นี้ก็เอา Zenfone ห้าไปเลยก็ได้มันก็รอ Zenfone สองครับ เพราะโอ้โหมือไม่ถนัดมืออย่างยิ่งเลยครับ ก็คือถ้าจะเล่นเนี่ย ผมช่วยอะไรคุณคุณไม่ได้เลยนะ เพราะมือจะว่างหมดเลยสอนอะไรไม่ได้ แต่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรมาให้มันต่อกับเน็ตแล้วก็บันทึกภาพ หน้าจออ่ะ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้จบด้วยความสบายใจนิดหน่อย